Let's get a race on, pal.
อ้าวมาครับทุกคนวันนี้ก็มารีวิวเครื่องลูกค้าอีกแล้วผมกำลังเล่นเกมมันๆเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมเครื่องแรงๆกันนะครับผมในงบเครื่อง 33,000 บาทนะครับก็กับเกม GTA V ที่กำลังเล่นอยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาอธิบายสเปคคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมใช้เป็น CPU นะครับ Ryzen 7 นะครับผมวันนี้เรามารีวิว AMD กันบ้างนะครับผมตัวนี้เป็น Ryzen 7 2700X นะครับผมใส่อยู่ในบอร์ด B450M RAM 16 GB bus 3200 การ์ดจอเป็น GTX 1650 4 GB DDR6 นะครับ SSD ตัวนี้ใช้เป็น M.2 500 GB NVMe นะครับผมใส่ Power Supply 700 วัตต์ 80 พัทตัวนี้ใส่อยู่ในเคสHunter H8 สีขาวนะครับพร้อมชุดน้ำปิด 2 ตอนสีขาวซึนามิคูแมนสวยงามเดี๋ยวมาดูเครื่องภายในเครื่องกันตอนหลังแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันเลยไป เราเข้ามาสู่เกม GTA V แล้วนะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวมาให้ดูการปรับตั้งค่าภาพกันทีหลังคือตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าปรับสูงได้เลยสบายหายห่วงแน่นอน เดี๋ยวเราไปแข่งรถกันดีกว่า ไป let's go เป็นไงทุกคนลื่นไหมครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมปรับภาพที่ high ไว้เลยนะตัวนี้ปรับภาพสูงเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้โกงนะครับผมไม่ได้โกง โธ่เขาคว่ำกันไปเองนะครับเนี่ย คว่ำทุกคันเลยอะ เอาจนต่อ รถเป็นไงรถเท่แล้วสุดยอด ภาพลื่นมากบอกเลยนะครับสเปคนี้ เอาไปเล่นหายห่วงแน่นอนนะครับใครเอาไปเล่นเกมแรงๆนะครับ ในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับในงบเครื่อง 33,000 เท่านั้นนะครับ โหไม่มันเลยอ่ะไม่มีใครตามเลยอ่ะดูดิ เหมือนขับชิลอยู่คนเดียวเลยครับเนี่ย ดิฟหน่อยดิฟหน่อยเป็นไงล่ะเอาเป็นไงล่ะ ไม่น่าเลย นี่ไงมาแล้ว
Relax, you where you belong.
<laughs> ไม่น่าเลย เป็นการต่อให้นะครับ เดี๋ยวเล่นไม่สนุกนะครับผม มันแข่งกัน3รอบนี่หว่า ใช่ไหม6รอบ เดี๋ยวไปดูการปรับค่าภาพกันเลยนะครับ จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับผม คือบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นๆนะครับ ภาพนะครับ Full HD 1920 คูณ 1080 นะครับVSync เปิดนะครับผมตัวนี้เปิด on นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ปรับ High ทั้งหมดเลยนะ ดู ปรับที่ High ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้บางตัวก็สามารถปรับ Very High ได้นะครับ บางตัวก็ลองไปเลือกปรับกันดูนะครับผม แต่ตัวนี้ก็คือถ้าปรับอยู่เงี้ยก็คือลื่นๆแล้วนะครับ ใครที่ไปเล่น FiveM ตัวนี้ได้เลยนะครับ ใครไปเล่น FiveM ตัวนี้ได้สบายเลยนะครับ
เดี๋ยวหนูเก็บแล้ว
แล้วผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการรีวิวเกม GTA V ในวันนี้นะครับผมสำหรับเครื่องราคา 33,000 บาทนะครับกับสเปคที่ได้เป็นยังไงถูกใจกันหรือเปล่านะครับผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นสเปคที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการเอาไป stream เกมตัดต่อวิดีโอนะครับ render โอ้โหสบายเลยสำหรับตัว Ryzen 7 นะครับตัดต่อออกแบบเขียนแบบ 3D ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ Ryzen 7 2700X นะครับราคาไม่ได้สูงมากนะครับก็คือเครื่องชุดการ์ดจอในสเปคนี้ในราคางบเท่านี้นะครับถือว่ากำลังโอเคมากๆเลยนะครับผมฝากกันไว้แล้วกันท่านใดที่ต้องการคอมอยู่แล้วงบประมาณนี้ก็ฝากตัวนี้ไว้เป็นทางเลือกด้วยแล้วกันนะครับหรือท่านใดที่สนใจเป็นตระกูล Intel Core i อะไรอย่างนี้ก็ถ้าในราคาใกล้เคียงกันก็เล่นเป็นสัก i5 Gen 11 ก็ได้ประมาณนี้ นะครับฝากกันไว้ด้วยกันสำหรับใครที่ต้องการคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับผมงบประมาณเท่าไหร่ใช้งานอะไรนะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผม BONMECOM2 นะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Summer.